สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกแคคตัสนะครับแอสโตรนะครับ นะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีนี่หัวแอสโตรนะครับ นี่เป็นปากคีบนะครับ นี่เป็นช้อนนะนี่เป็นกระถางสำหรับปลูกนะครับ นี่ก็เป็นวัสดุปลูกที่ผมผสมขึ้นเองนะครับ ไม่ได้ใช้ทรายนะครับ เพราะว่ามันจะหนัก แล้วก็อันนี้ใช้ส่วนผสมที่ระบายน้ำดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปลูกกันนะครับ ครับวิธีการปลูกนะครับ ก็เอาวัสดุปลูกใส่ลงไปนะครับ ก็มีปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ประมาณเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่วัสดุปลูก เกือบเต็มนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้กดนะ ก็จะมี popper นะครับ เป็นเล็กๆนะครับ มีป้องกันน้ำกระแทกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งในโรงเรือนได้นะครับ การรดน้ำก็อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอแล้วนะครับ ดูความชื้นเขานะครับ รอให้เขาโตนะครับ ครับ สวัสดีครับ